และอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ Yamaha ในเมืองไทยกำลังจะมีการแนะนำเข้าสู่ตลาดนะครับในช่วงต้นปีหน้า 2015 ก็คือรุ่น MT-07 นะครับหรือว่า FZ-07 คันนี้นี่เอง Yamaha ได้มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับเจ้า MT-07 ที่งาน EICMA Show ประเทศอิตาลีเมื่อปลายปีที่ผ่านมาโดยมีฮอร์เก้โลเรนโซนะครับอดีตแชมป์โลกคนล่าสุดของ Yamaha นะครับได้มีการขับขี่รุ่นนี้ออกมาพร้อมกันกับเจ้ารอสซี่นะครับนี่คือการเปิดตัว MT-07 และ MT-09 พร้อมๆกันที่งาน EICMA Show ครับ จุดเด่นของ MT-07 นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบตัวรถที่มีความแตกต่างไปจากมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางทั่วไปของ Yamaha ที่ผ่านมาโดยเป็นการออกแบบเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงบล็อกใหม่ล่าสุดนะครับ นี่คือบล็อกเครื่องยนต์ที่มีความทันสมัยมีความกระชับกระทัดรัด 2 สูบเรียงขนาด 689 ซีซีอยู่ในคลาสของ 700 ซีซีนั่นเองครับ รุ่นนี้ให้พลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 75 แรงม้าและก็มีแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 68 นิวตันเมตร เป็นบล็อกเครื่องยนต์ใหม่นะครับที่ Yamaha ต้องการทำขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับรถเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงทั่วๆไปโดยเฉพาะคาวาซากิทั้ง ER-6N และก็ Ninja 650 ซึ่งคาดว่านะครับในต้นปี 2015 นะครับหรือปี 2558 ที่จะมาถึงนี้ Yamaha จะมีการนำรุ่น MT-07 เข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอนแต่จะเปลี่ยนชื่อเป็น FZ-07 หรือเปล่าต้องติดตามข่าวคราวกันต่อไปครับ สำหรับ Yamaha MT-07 คันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์บล็อกใหม่ล่าสุดที่มีการเปิดตัวไปแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมา โดดเด่นนะครับด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความกระทัดรัดกระชับในการขับขี่ชุดเรือนไมล์ดิจิตอลสมบูรณ์แบบเป็น Full LCD ครับ หลายคนนะครับบอกชื่นชอบรุ่นนี้ก็ตรงนี้แหละครับ สำหรับบล็อกเครื่องยนต์ชุดนี้เป็นบล็อกใหม่ล่าสุดในแบบ2สูบเรียงนะครับเพลาข้อเหวี่ยงทำมุม270องศาจุดระเบิดที่คล้ายๆกันกับเครื่องยนต์ L-Twin ของดูคาติครับ นี่คือบล็อกที่ถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่านี่คือโมเดลใหม่ล่าสุดที่จะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอนในช่วงต้นปีหน้าครับ หลายคนที่เห็นแล้วนะครับคงสงสัยเรื่องของราคาว่ารุ่นนี้จะราคาเท่าไหร่กันแน่ในเมืองไทยต้องบอกว่านะครับติดตามข่าวกันต่อไปในช่วงต้นปีหน้าครับ ส่วนเจ้า FZ-09 Street Rally นั้นนะครับได้มีจำหน่ายในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 20 คันนะครับเป็นรุ่น Limited Edition ด้วยราคา 489,000 บาทนะครับจะแพงกว่า FZ-09 รุ่นธรรมดาประมาณ 54,000 บาทครับ และในเบรกนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วติดตามรายการกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ